ดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone สบนพามาเที่ยว มาย่างเล่นน้ำตกพานทองนะคะเนาะทุกคน พี่น้องขางามบ่ธรรมชาติ ยังมีน้ำอยู่น้อยหนึ่งค่ะทุกคน ฮัลโหล ยังมีน้ำอยู่พี่น้องขา น้ำใสๆอยู่นะ เดี๋ยวเห็นเขาตกปลา เนี่ย พี่น้องจ๋า ใส่ละป่าวันงานนี่คือเห็นลอยอยู่ ไปแล้วลอยไปใส่แล้วหุ่นละ งามพี่น้องธรรมชาติลุงมีเพื่อนพามาแวะค่ะ พามา ลงมาจากผาตักเสื้อกันก็เลยพาหลานเพื่อนมาแวะน้ำตกค่ะ พี่น้องค่ะลงมาแวะน้ำตกพานทองนะแต่เนาะ อันนี้น้ำกะ น้ำก็ยังมีอยู่น้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง งามขนาดพี่น้องค่ะ ธรรมชาติอ๋อยังมีน้ำอยู่ด้วยนี่ค่ะน้อย แต่ถ้าแม่น หน้าหน้าน้ำไหลก็สิไหลกว่านี้อยู่นี่ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแบบ เริ่มยักแห้งเนี่ยนะ พี่น้องค่ะ งามบ่พี่น้องคะ <laughs> เย็นเย็น เออ เอออุ้มเอาหลานข้ามแน่ลุงมีมาให้ลุงมีให้ลุงมีอุ้มเดี๋ยว เบิ่งได้พาหลานมื่นได้ระวังเด้อ งามบ่พี่น้องคะโอ้ยธรรมชาติงามขนาดพี่น้องจ๋า โอเคเนาะคลิปนี้สาวบลกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเล่นน้ำตกพานทองด้วยจ้ะเด้ออยู่อำเภอสังคมนะคะเนาะจังหวัดหนองคายนะคะ คลิปนี้สาวบลกับซีลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะขอบพระคุณทุกติดความขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย